ในป่าอันเงียบสงบที่เต็มไปด้วยความงามของธรรมชาติ มีเรื่องราวที่น่าหลงใหลซ่อนอยู่ เรื่องราวของก้อง ชายหนุ่มผู้มีจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยและนิลา นางฟ้าที่งดงามดั่งความฝัน การพบกันของพวกเขาไม่เพียงเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่ยังเผยความลึกลับของป่าและทำให้หัวใจทั้งสองหลอมรวมกัน เตรียมพบกับการเดินทางแห่งรัก และเวทมนต์ที่ไม่มีวันลืมได้ในความรักของก้อง
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่แดดอ่อนๆ ก้องมักจะออกไปสำรวจป่าใกล้บ้าน เขาเดินตามทางเดินที่มีต้นไม้ใหญ่เรียงรายเสียงนกร้องเป็นดนตรีธรรมชาติบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าและเสียงกระซิบของใบไม้ที่ถูกลมพัดผ่าน วันนั้นอากาศเย็นสบายอากาศมีความสดชื่นเหมือนจะบอกให้เขาออกไปผจญภัย ขณะที่เขาเดินลึกเข้าไปในป่าเส้นทางเล็กๆที่เขาเลือกเริ่มแคบลงและเต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี เมื่อถึงริมลำธารน้ำใสที่ไหลเย็นก้องหยุดอยู่ท่ามกลางความงดงามของธรรมชาติ ดวงอาทิตย์ส่องแสงลงมาผ่านกิ่งไม้ทำให้พื้นน้ำสะท้อนแสงระยิบระยับ ในขณะที่ก้องยืนอยู่ริมฝั่ง เขาสังเกตเห็นเงาแวววาวเคลื่อนไหวในน้ำ เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ๆเขาพบกับนางฟ้าที่มีผมยาวสลวยเป็นประกายเหมือนสายรุ้ง นางฟ้านิลากำลังเล่นน้ำอยู่ในลำธาร สายลมพัดผ่านทำให้ผ้าคลุมสีฟ้าอ่อนที่เธอสวมใส่พลิ้วไหวราวกับเป็นอาภรณ์จากเทพนิยาย นิลาเป็นภาพที่ยากจะลืมได้เปล่งปลั่งเหมือนแสงเงินแสงทองในตอนเช้า ใบหน้าเธออ่อนหวานมีเสน่ห์และออร่าเปล่งประกายที่ดึงดูดใจ ดวงตาของเธอส่องประกายเหมือนดวงดาวในคืนที่ไร้เมฆราวกับซ่อนความลับบางอย่างที่ทำให้ทุกคนที่มองเห็นรู้สึกอบอุ่นและมีความหวัง รอยยิ้มของนิลามีอานุภาพทำให้หัวใจของผู้ที่พบเห็นเต้นแรงขึ้นอย่างไม่รู้ตัว การเคลื่อนไหวของเธอมีความเบาสบายราวกับการเต้นรำของสายลม ความเย้ายวนที่ไม่ต้องพยายามแค่แสดงออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอชวนให้รู้สึกถึงความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในแต่ละคำพูดและการกระทำ ในขณะที่นิลายิ้มให้กับดอกไม้ที่อยู่รอบข้าง เสียงหัวเราะของเธอกังวานไปทั่วป่าเสียงนั้นไม่เพียงแค่เสียงหัวเราะ แต่มันเป็นบทเพลงแห่งชีวิตที่ทำให้ธรรมชาติหยุดนิ่ง ทุกคนที่ได้ยินรู้สึกเหมือนถูกมนต์สะกดให้ทุกอย่างรอบตัวค่อยๆเลือนลางจนเหลือเพียงแค่ความงดงามของเธอ ก้องรู้สึกเหมือนถูกมนต์สะกดเขาไม่สามารถละสายตาจากนิลาได้ ความสง่างามและความมีชีวิตชีวาของเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ไม่อาจต้านทาน ในขณะที่เขาก้าวเข้าไปใกล้นิลามีท่าทีลังเลและถอยห่างออกไป เธอรู้สึกว่าการติดต่อกับมนุษย์อาจจะเป็นอันตรายและซับซ้อนเกินไป ก้องยืนอยู่ที่นั่นรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เขาพบว่าตัวเองจ้องมองนิลาดวงตาของเขาจับจ้องกับเธอราวกับพวกเขากำลังสื่อสารด้วยหัวใจ ในชั่ววินาทีที่เขามองนิลาอยู่เขาเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกนี้มันยิ่งใหญ่และลึกซึ้งเพียงใด ความรักที่เกิดขึ้นในที่แห่งนี้ไม่เพียงแค่เป็นความรักแต่เป็นความเชื่อมโยงที่ผูกพันกับธรรมชาติและเวทมนต์ที่น่าหลงไหล นิลาและก้องยังคงเดินไปตามทางลึกในป่า ร่มเงาของต้นไม้หนาทึบขับให้บรรยากาศดูน่าหลงไหล เสียงใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นไม้ด้านบนดังก้องอยู่รอบตัว ขณะที่ความเงียบงันของป่าคลุมคลุมให้ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาดูเหมือนเป็นเวทมนต์ที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ เมื่อพวกเขาเดินเคียงกัน นิลาเอียงศีรษะขึ้นมองก้องมือของเธอแตะที่แขนของเขา สัมผัสนั้นแม้เพียงแผ่วเบากลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นก้องหยุดเดินชั่วครู่มองนิลาอย่างลึกซึ้ง หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นในทุกวินาทีเขาไม่อาจละสายตาจากเธอได้ความงามอันเป็นเอกลักษณ์ของนิลาช่างน่าหลงไหล ดวงตาของเธอเปล่งประกายอย่างมีเสน่ห์และลมหายใจของเธอก็เหมือนเสียงดนตรีเบาๆที่ก้องสะท้อนในอากาศ นิลาลูบแขนของก้องอีกครั้งคราวนี้เธอเพิ่มแรงสัมผัสเพียงเล็กน้อย แต่นั่นก็พอที่จะทำให้ก้องรู้สึกถึงไฟแห่งความต้องการที่เริ่มจะก่อตัวขึ้นในตัวเขา แต่ความต้องการนั้นไม่ใช่ความปรารถนาที่หยาบกร้านมันเป็นเหมือนแรงดึงดูดที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ซึ่งสอดแทรกไปกับความเคารพและความหลงไหลในตัวเธอ คุณรู้ไหม นิลาเอ่ยเบาๆเสียงของเธอนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่นี่มีเรื่องราวมากมายที่เล่าขานต่อกันมา รวมถึงเรื่องของความรักที่เกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ นิลาเข้าใกล้ก้องมากขึ้นเธอเอื้อมมือไปสัมผัสที่ปลายนิ้วของเขา สัมผัสนั้นเบาบางอย่างที่สุดแต่กลับชวนให้ลุ่มหลงความนุ่มนวลของผิวเธอทำให้ก้องรู้สึกเหมือนกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านร่าง เขายืนอยู่นิ่งๆหายใจลึกอย่างไม่รู้ตัวและสัมผัสนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน นิลาเพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้นแต่มันเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ไม่อาจห้ามได้ ก้องเผลอยื่นมือออกไปลูบไล้ปลายนิ้วของนิลา ความละมุนของสัมผัสนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่บางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าเพียงการสัมผัส มันคือความเชื่อมโยงที่ก่อตัวขึ้นระหว่างพวกเขาท่ามกลางธรรมชาติที่เป็นพยาน นิลาเงยหน้ามองก้องอีกครั้งดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยนที่แฝงด้วยความปรารถนาเล็กน้อยความใกล้ชิดระหว่างพวกเขาเริ่มสร้างแรงดึงดูดที่ไม่อาจมองข้ามได้ลมหายใจของพวกเขาเหมือนผสานเข้าหากันก้องรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดที่ลึกซึ้งและน่าหลงไหลราวกับว่าความรักนี้เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว นิลาเลื่อนมือไปวางที่หน้าอกของก้อง สัมผัสนั้นนุ่มนวลและอบอุ่นราวกับสายลมอ่อนๆก้องรู้สึกถึงหัวใจของตัวเองเต้นแรงภายใต้มือของเธอ นิลาไม่ได้พูดอะไรแต่ความรู้สึกที่เธอถ่ายทอดออกมาผ่านสัมผัสนั้นชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆ ก้องค่อยๆยื่นมือไปสัมผัสที่ใบหน้าของนิลา ปลายนิ้วของเขาลูบไล้ผิวเนียนนุ่มของเธออย่างอ่อนโยนราวกับว่าเขากำลังสัมผัสความมหัศจรรย์ที่เขาไม่อาจเข้าใจได้ทั้งหมด ความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในความนิ่งสงบนี้ทำให้ก้องรู้สึกว่าเขาต้องการเธออย่างไม่อาจต้านทานได้ แต่เขาก็ยังหวังที่จะรักษาความเคารพและความอ่อนโยนนี้ไว้ ความใกล้ชิดและการสัมผัสที่ลึกซึ้งทำให้ทุกสิ่งในป่าดูเงียบสงบลง เหลือเพียงความเงียบงันที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจบรรยายได้ สัมผัสของพวกเขาเหมือนกับการสะท้อนของความรักและความต้องการที่ไม่ต้องการคำพูดใดๆและในขณะที่พวกเขาอยู่ท่ามกลางความลึกลับของป่า ความรู้สึกระหว่างพวกเขาก็ยิ่งเติบโตลึกซึ้งและหลงไหลยิ่งขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า หลังจากที่ก้องกับนิลาเริ่มเดินทางลึกเข้าไปในป่าลี้ลับ พวกเขาพบว่าความเงียบสงบที่เคยคุ้นเริ่มเปลี่ยนเป็นบรรยากาศที่แปลกตา เสียงนกและแมลงหายไปเหลือเพียงลมที่พัดผ่านอย่างแผ่วเบา ความมืดที่ยิ่งทึบยิ่งทำให้ก้องรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในป่าที่ไม่อาจอธิบายได้ ระหว่างทางนิลาใช้มือบางของเธอแตะที่แขนของก้องเบาๆราวกับจะสื่อว่าให้เขาเงียบเสียงลง เจ้าต้องระวังให้มากขึ้น เธอกระซิบเสียงแผ่วหวิว สัมผัสของนิลาไม่เพียงแต่ทำให้ก้องรู้สึกปลอดภัยมันยังทิ้งความรู้สึกละมุนละไมที่แทรกซึมลึกเข้าไปในหัวใจของเขา ขณะที่พวกเขาเดินทางผ่านป่าทึบ บรรยากาศเริ่มน่ากลัวขึ้นมากความรู้สึกเสี่ยงภัยเข้ามาใกล้ตัว เมื่อพวกเขาได้ยินเสียงน้ำตกในระยะไกลนิลาและก้องตัดสินใจหยุดพักที่นั่น สายน้ำเย็นชำไหลลงมาเป็นผืนน้ำสีใสนิลานั่งลงริมลำธารและก้องก็ตามลงไปนั่งข้างๆทั้งคู่มองน้ำที่กระทบหินเป็นฟองฟู่อย่างเงียบงัน ทันใดนั้นเสียงแตกหักของกิ่งไม้ดังขึ้นจากด้านหลัง ก้องหันขวับไปตามเสียงก่อนที่เขาจะมองเห็นกลุ่มเงาดำขยับเข้าใกล้ นิลาใช้สัญชาตญาณของเธอในการหยิบดอกไม้ป่าสีขาวขึ้นมาจากพื้นและสะบัดมือเบาๆกลีบดอกไม้ลอยไหวกลางอากาศก่อนจะแปรสภาพเป็นแสงสีฟ้าประกาย ก้องมองด้วยความตะลึงขณะที่แสงเหล่านั้นโอบล้อมพวกเขาป้องกันพวกเขาจากสิ่งที่กำลังคุกคาม มันเป็นภูตร้ายที่ป่ามืด นิลาเอ่ยขึ้นหลังจากใช้เวทมนต์ปกป้อง มันจะไม่ยอมให้พวกเราออกไปง่ายๆ ก้องขยับตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น โดยที่เขารู้สึกถึงความอ่อนโยนที่แฝงอยู่ในทุกการเคลื่อนไหวของนิลา แม้ในสถานการณ์คับขันสายตาของเธอที่มองตรงไปยังความมืดราวกับเธอมีพลังที่จะควบคุมมัน ท่ามกลางอันตรายเหล่านี้พวกเขาสนับสนุนกันอย่างสมบูรณ์แบบก้องรู้ดีว่าถ้าไม่มีนิลาเขาคงไม่มีทางรอดมาได้ นิลาเงยหน้ามองก้องดวงตาของเธอเป็นประกาย เจ้าพร้อมจะสู้กับมันหรือยัง ข้าพร้อมตราบเท่าที่เจ้าจะอยู่ข้างข้า พวกเขาเริ่มการต่อสู้กับภูตร้ายอย่างไม่ยอมแพ้ นิลาใช้เวทมนต์ของเธอในการปัดป้องขณะที่ก้องใช้ความกล้าหาญของเขาในการป้องกันนิลา ทั้งคู่ช่วยเหลือกันอย่างไม่หยุดนิ่งความเชื่อใจที่ก้องมีต่อนิลาเพิ่มขึ้นในทุกวินาทีที่ผ่านไปความรักและการห่วงใยที่ทั้งสองมีให้กันยิ่งทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆการผจญภัยที่ดูอันตรายกลายเป็นเหตุการณ์ที่เชื่อมโยงหัวใจของทั้งสองไว้ด้วยกัน เมื่อภูตร้ายถูกขับไล่ นิลาและก้องยืนหายใจแรงอยู่ท่ามกลางความเงียบสงบที่กลับคืนมา แสงจันทร์สาดส่องผ่านแนวต้นไม้นิลาใช้มือแตะที่แก้มของก้องเบาๆราวกับจะบอกให้เขารู้ว่าเธอซาบซึ้งในความกล้าหาญของเขามากแค่ไหน ก้องมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหลงใหลทั้งคู่รู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาเผชิญหน้ากับอันตรายแต่มันยังทำให้พวกเขาผูกพันกันลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม หลังจากที่ทั้งคู่ได้ผ่านการผจญภัยในป่าลึกความผูกพันของพวกเขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ความทรงจำที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาของความยากลำบากทำให้ความรักของทั้งสองลึกซึ้งขึ้นจนไม่อาจแยกจากกันได้ ทั้งสองนั่งเคียงข้างกันในที่พักใต้ต้นไม้ใหญ่เสียงลมพัดเบาๆแผ่วผ่านใบไม้ราวกับบทเพลงแห่งป่าที่คอยเป็นสักขีพยานในความสัมพันธ์ของพวกเขา นิลาเอนศีรษะของเธอบนไหล่ของก้อง ร่างกายของเธอแนบชิดกับเขาความอุ่นของผิวกายและสัมผัสที่ละมุนจากนิ้วมือของเธอทำให้หัวใจของก้องเต้นเร็วขึ้น นิ้วของนิลาไล้ไปตามแขนของก้องอย่างแผ่วเบาสัมผัสที่นุ่มนวลนั้นสร้างความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายได้ ความต้องการที่จะอยู่ใกล้ชิดกันยิ่งมากขึ้นเมื่อมือของก้องค่อยๆประคองที่เอวของนิลาดวงตาของพวกเขาสบกัน แววตาของนิลาเต็มไปด้วยความปรารถนาและความลุ่มลึกที่สะท้อนให้เห็นถึงความรักอันแท้จริง ก้องรู้สึกได้ถึงความเปราะบางและงดงามของนิลาในทุกการเคลื่อนไหว ริมฝีปากของเขาแตะที่ขมับของเธอเบาๆก่อนที่นิลาเองจะหันหน้าเข้าหาก้อง นิ้วมือของเธอไล้ไปตามแนวแก้มของเขาอย่างนุ่มนวลราวกับว่าต้องการสัมผัสทุกส่วนของใบหน้าที่เธอรัก ความอ่อนโยนในสัมผัสนั้นทำให้ก้องรู้สึกถึงความอบอุ่นและความหมายที่ลึกซึ้ง ก้องเสียงเรียกของเธอแผ่วเบาราวกับสายลม ก้องมองนิลาอย่างตั้งใจรู้สึกถึงทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในใจ การสัมผัสของเธอเต็มไปด้วยความหวานล้ำและความรักที่ไม่ต้องการคำอธิบาย นิลาเอื้อมมือไปโอบรอบคล้องค่อยๆเลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้ริมฝีปากของพวกเขาแทบจะสัมผัสกัน แต่หยุดอยู่เพียงปลายสัมผัสผิวกายของทั้งคู่สั่นสะท้านไปด้วยความรู้สึกที่หลอมรวมกัน ก้องไม่อาจห้ามใจตนเองได้มือของเขาไล้ไปตามแผ่นหลังของนิลา สัมผัสที่นุ่มนวลค่อยๆเคลื่อนผ่านตามแนวโค้งของร่างกายเธอ ความใกล้ชิดของพวกเขาทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่ได้สัมผัสกัน นิลาเองก็ใช้มือของเธอลูบไล้ไปตามแผนนอกของก้องไล่ลงมาตามแนวแขนที่แข็งแรงสายตาของเธอส่องประกายระยิบระยับในแสงจันทร์ ทั้งสองต่างรับรู้ถึงความรักที่เพิ่มขึ้นในทุกการสัมผัส ทุกครั้งที่ร่างกายของพวกเขาสัมผัสกันมันไม่ใช่เพียงแค่ความใกล้ชิดทางกายแต่เป็นการหลอมรวมของจิตใจที่ไม่มีอะไรสามารถแยกพวกเขาออกจากกันได้อีก ก้องโอบกอดนิลาไว้แน่นขึ้นราวกับกลัวว่าเธอจะหายไปจากเขา นิลาเองก็กอดก้องแน่นรู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยที่มีอยู่ในอ้อมแขนของเขา เสียงลมพัดแผ่วเบาพาใบไม้กระทบกันเป็นเสียงดนตรีที่ขับกล่อมให้ทั้งคู่หลับตาลง สัมผัสที่อ่อนโยนของพวกเขาเปลี่ยนไปเป็นการลูบไล้อย่างลึกซึ้งนุ่มนวลและเต็มไปด้วยความปรารถนา ทุกสัมผัสของพวกเขาสื่อถึงความรักที่ไม่ต้องการคำพูดใดๆเพียงแค่ลมหายใจที่สอดประสานกันอย่างสมบูรณ์ เวลาผ่านไปอย่างเงียบเชียบในป่าอันเงียบสงบ ท่ามกลางความงามของธรรมชาติที่เต็มไปด้วยสีสันสดใส ก้องรู้สึกถึงความสุขที่เข้ามาในชีวิตเมื่อมีนิลาอยู่ข้างกายทุกวันเขาจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มเพราะรู้ว่ามีหญิงสาวผู้มีเสน่ห์รอคอยเขาอยู่ ท่ามกลางเสียงนกร้องและกลิ่นหอมของดอกไม้แต่ในใจเขายังคงมีความกังวลแฝงอยู่ความรักนี้จะยืนยาวแค่ไหนเขามักสงสัยว่าความสุขนี้จะมีวันสิ้นสุดหรือไม่ วันหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีเสียงดังของใบไม้กรอบใต้เท้าและนิลาเดินเข้ามาในมุมมองของเขา ความสวยงามของเธอเต็มไปด้วยความสดใสสายลมพัดผ่านให้ผมยาวของเธอปลิวไสวก้องฉันมีเรื่องที่ต้องบอกเสียงของเธอนุ่มนวลแต่มีความกังวลซ่อนอยู่ มีอะไรเหรอนิลาก้องถามด้วยความสงสัยแต่ใจเขากลับรู้สึกไม่สบายเมื่อเห็นความเศร้าในดวงตาของเธอ ฉันต้องกลับไปยังโลกของฉันมันเป็นเวลาที่ฉันต้องจากไปน้ำเสียงของเธอสั่นสะเทือนหัวใจเขาแต่ในใจฉันจะมีเธอตลอดไป คำพูดนี้กระแทกหัวใจของก้องเหมือนเสียงฟ้าร้อง เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มน้ำตาคลอเบ้าเขาจับมือของนิลาไว้แน่น ทำไมเธอต้องไปเราสามารถอยู่ด้วยกันได้ นิลาหยุดนิ่งรู้สึกถึงแรงกดดันจากคำถามของเขา ก้องถ้าเราอยู่ด้วยกันฉันจะต้องเสี่ยงที่จะแยกจากกันครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ถ้าเธอให้ฉันไปฉันจะเป็นส่วนหนึ่งในหัวใจของเธอตลอดไป เขารู้สึกว่าความรักในใจเขากำลังจะหลุดลอยไป ก้องคุกเข่าลงและจับใบหน้าของนิลาไว้ โปรดอย่าไปเลยอย่าทิ้งฉันไป น้ำตาของนิลาไหลรินอย่างไม่อาจควบคุมได้สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และฉันจะไม่มีวันลืมเธอเช่นกัน แต่การรักใครสักคนคือการให้เสรีภาพ เสียงของเธอดังขึ้นในความเงียบรอบตัวเหมือนกับว่าเสียงนี้จะเป็นเสียงสุดท้ายที่เขาจะได้ยินจากเธอ ก้องยืนนิ่งแทบไม่เชื่อว่าความรักอันยิ่งใหญ่ที่เขามีให้จะต้องเผชิญกับการเลือกที่ยากที่สุดในชีวิต เธอมีอิสระที่จะไปแต่ใจฉันจะยังอยู่ที่นี่กับเธอก้องตอบออกไปพร้อมกับน้ำตาที่ร่วงหล่น สายตาของเขายังคงจับจ้องที่เธอเขารู้ว่าเขาต้องปล่อยให้เธอไปแต่หัวใจของเขากลับไม่อาจทำเช่นนั้น หากนี่คือทางเลือกฉันจะยอมรับก้องพูดเสียงเบาแม้จะรู้สึกแหลกสลาย แต่โปรดอย่าลืมว่าฉันจะรักเธอตลอดไป นิลาเหยียบอย่างเข้ามาหาเขาและหลับตาลงขณะยิ้มให้กับความรักอันอบอุ่นในใจ และฉันจะเก็บความทรงจำนี้ไว้เสมอ ในใจที่เปล่าเปลี่ยว ขณะนั้นกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าลอยเข้ามาในอากาศ เสียงนกร้องเริ่มเงียบลงราวกับว่าธรรมชาติกำลังร้องไห้ร่วมกับพวกเขา สายลมพัดเย็นพัดผ่านใบหน้าเขาพร้อมกับแสงแดดที่ทอแสงทองอร่ามบนพื้นดิน เมื่อเขามองไปที่นิลาเธอสวยงามราวกับภาพวาดที่มีชีวิตความงามของเธอทำให้โลกทั้งใบดูเลือนลาง เธอมีผมยาวเป็นประกายและผิวพรรณละเอียดประดุจดั่งผลไม้น้ำที่สุกงอม ดวงตาของเธอเป็นประกายสดใสเหมือนดาวฤกษ์ที่เปล่งแสงในคืนอันมืดมิด นิลาหยิบมือของเขาขึ้นมากุมไว้แน่นราวกับจะบอกว่า เราจะไม่หายไปจากกัน ในขณะที่เขาเฝ้าดูเธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน เขาตระหนักว่านี่คือช่วงเวลาที่เขาจะเก็บเอาไว้ในความทรงจำตลอดไป น้ำตาของเขาไหลลงมาเมื่อความรู้สึกแห่งความรักและความสูญเสียประดังเข้ามาในใจ ในวินาทีนั้น ทั้งคู่รู้ว่าความรักของพวกเขาจะยังคงอยู่แม้จะต้องเลือกทางเดินที่ต่างกัน ทั้งคู่จะเก็บความทรงจำนี้ไว้ในหัวใจเสมอและเฝ้ารอวันที่จะได้พบกันอีกครั้งในอนาคต ไปเถอะนิลาที่รัก ก้องพึมพำเสียงของเขาแผ่วเบา ฉันจะรอเธอที่นี่ตลอดไป
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ผมนำมาฝากวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับ หรือถ้าใครมีเรื่องอยากเล่าให้ฟังก็คอมเมนต์มาได้เลย ผมจะรวบรวมมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้า ขอบคุณครับ